คุณแอมคุณโน้ต
ไข่ค่ะ ไข่ก็ไข่
ทำไมคิดว่าเปลือกไข่ครับ
ครับ
ก็ อย่างฐานมันเป็น อะไรที่น้องเขาบอก เป็น
ทาน
น้อง
สาร
เป็นไรฮะ
โน้ตพูดแล้วกันเป็นอะไรคะฐาน
ใช่เมื่อกี้ปรึกษากัน
มันเป็นสารที่ เวลาแบบเขา ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
ครับ
มันติดไฟ
เตาผิงมันจะติดไฟได้ง่ายอะค่ะ
อ๋อ
ถ่านใช่ฮะถ่านก็ติดไฟ
แล้วก็ อันถัดไปเป็น
ด่างทับทิม
ด่างทับทิม
ใช่อันนั้นมันก็สามารถมันเป็นกรดอยู่
มันเป็นด่างอะ
เป็นด่าง
เป็นด่าง
ไม่น่าจะนั่นได้เพราะ
ใช่
ใช่ใช่
ว่า น้ำส้มสายชูมันจะเป็นกรดใช่ไหม
แล้วทำไมถึงเป็นเปลือกไข่อะคะ
ครับ
พวกคิด
เพราะสองอันนี้ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นที่เหลือก็
คิดว่า
ไม่เผื่อเขามีเหตุผลมากกว่า
ต้องใช่อ๋อ
มันแปลกดีแล้วแบบว่า
นั้น
แปลกดีวะ
เคยเอาไข่ไปเผาแล้วมันเคยเห็นว่าไหม้ไข่ได้หรือเปล่าเปลือกไข่เนี่ย
รู้สึกว่ามันจะมีความหนาแน่นสามารถแบบควันหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้ดับไฟได้
อ๋อประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น เรามาดูคู่นางแบบสาวค่ะตอบอะไรคะ
ครับผม ถ่านค่ะถ่านจ้าถ่าน
ถ่าน นี่ แบบนี้
กระถานนี่ใช่ไหมฮะ
ถ่านนี้
มันเป็นเหตุผลมันได้ยังไงมันผสมน้ำสายชูเสร็จแล้วจะดับไฟได้มันเหตุผลมันยังไงฮะ
อ่า
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
เท่าที่คิดนะคะบางทีก็
อะไร
เพราะว่าถ่านนี้มันเป็นคาร์บอนอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าผสมกับน้ำธรรมดามันก็
อ่า
ไม่เกิดปฏิกิริยา แต่ถ้าสมมุติว่าผสมกับน้ำส้มสายชูมันก็เป็นมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหมคะก็น่าจะทำ
อ๋อมันจะเป็นไดออกไซด์ขึ้นมาเหมือนคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับโอ้โหเห็นไหมเราต้องพิสูจน์เลย
ดูค่ะ
ครับผมพิสูจน์
อันดับแรก
ก่อนอื่นขอพิสูจน์ด่างทับทิมก่อนแล้วกันนะคะเพราะไม่มีใครตอบลองดูนะคะ
ลิน
รินน้ำส้มสายชู
ด่าง เราก็ต้องยกมาตั้งข้างนอกก่อน
ค่ะ
เอานะฮะทีนี้
รินน้ำส้มสายชูลง
ลินลงก่อน
มันบัง
ไป
ลินลงก่อนแล้วเรายกไป
ตรงนู้นพี่เลยบางๆมันบาง
ตรงนี้นะครับ
มาดูใกล้ๆก็ได้นะคะเชิญค่ะ
ได้ มาเชิญเลยครับ
เทน้ำสายชูลงไปนะครับ
อีกนิดนึงค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
จุดไฟ
จุดไฟ จุดไฟต่อเทียนที่
เห็นไหมครับ
จุดไฟเข้าไปนะคะที่เทียน
เทียนอันนี้ไม่มีปฏิกิริยานะฮะให้เทียนติดไฟ
ค่ะ
แล้วไฟก็ติดเทียนทันทีนะครับ
ติดเทียนอ้าวก็ใส่ด่างทับทิม ไปเรียกตักลงไป
ตักด่างทับทิมเข้าไป
ตัก 1ช้อนเลยฮะ
ครับ
1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ใส่ด่างทับทิมเข้าไปใน
ดูให้ดีๆนะครับเกิดปฏิกิริยาไหมโอ้โหเข้มข้นเลย
น้ำสายชู ครับผม
ไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆเลย
แสดงว่า
ไม่มีฟอง
ไม่มีฟองไม่มีกรด
มันไม่ฟู่เลยนะคะ
แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเลย
เราจุดแล้วก็ทดลองวางไว้เรื่อยๆเดี๋ยวจะทดลองอย่างอื่นต่อไปเลยเอาเราจะวางให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ด่างทับทิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาถ่าน
ต่อไป ถ่าน เราก็เอาถ้วยถ่านออกมา
ใครตอบทาน
เจอ
น้ำสายชูเท
ใครตอบทาน
เอาละ
ลงไป
คนที่ตอบถ่านนั่นก็ดูให้ดีๆนะ
ลุ้นหน่อยนะคะ
แผ่นค่ะเอาใส่
เอาละ
เปลี่ยนใจได้
ทานใส่ลงไปนะครับ
ระวัง
ว้ายโทษไม่
ให้มันกระจายหน่อยดิพี่เทพ
มันตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะมันตุ๊กตุ๊กอะ
ไหน
กระจายออกนะครับ เอาละกระจายแล้ว
โอเคดูครับมีปฏิกิริยาไหมครับ
มีอะไรไหมครับ
10 วินาทีผ่านไป
ตั้งทิ้งไว้
ตั้งทิ้งไว้ลองดูเลย
ไม่แน่ ไม่แน่
เอาละครับต่อไป
มันไม่มีอะไรขยับเลยสินะต่อไปน้ำส้มสายชูกับเปลือกไข่
ครับผม นี่
พี่อย่ามาเย็น
เอาละฮะ
เอาดูปฏิกิริยาเกิดขึ้นไหมเห็นไหมครับเกิดฟองขึ้นแล้วครับ
ทั้งสามอันเราจะไปตั้งใกล้ๆกันเลยนะครับ
เกิดฟองขึ้น
เอาละดูสิ
เกิดฟองขึ้นแล้วนะคะในเปลือกไข่นะคะ
แล้ว อ้าวเกิดฟองขึ้นแล้ว
ฟองก็ท่วมขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเทียนดับ
เทียนจะดับไหมครับ
อย่าเคาะค่ะอย่าเคาะ
เทียนดับไปแล้วครับ
ดับก็พอ ทำเป็นแบบนี้ดี แหมต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับคู่นางแบบเอา
อีกสองท่าน
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเรามีรางวัลให้
คุณอังสนากับคุณปริมตอนนี้นะครับได้ทองไปแล้วครับ 2 บาทอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เห็นว่าหน้าตาสวยๆรูปร่างดีๆเราจะให้ไป2 บาทก็ทุเรศมากเลยนะครับ
บริษัทไทยกุลิโคจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กุลิโกะ กุลิโกะป๊อกกี้สำหรับทุกคนในครอบครัว ผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวโพดอบกรอบเบโคนี่ เบโคนี่อร่อยล้ำยุค Natural ผู้นำพัดลมปรับอากาศให้สายลมเย็นดุจธรรมชาติ
ดึงไปเลย2 บาท 2 บาท 2 บาท
1 บาท
1 บาทครับผม
อยู่นี่ครับ2 บาทอยู่นี่
มันเป็นยังไงคะ
จะมาดึงไหม
เอาลองดู
จะมาดึงหรือเปล่าจะมาดึงหรือเปล่า
ดึงเลยดึงเลย
ดึงไปเลยนะครับ
2 บาทกัน
อยู่นู่น
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
คุณ
2 บาทอยู่ตรงนี้เองครับ
2 บาท
เก็บเอาไว้เอง
พลาดไปซะเลยอีก1 บาท
มา
แหม่ก็น่า
ดูหัวมันคล้ายๆกัน
เบ็ดใช่เบ็ดเสร็จก็ได้ไปทั้งหมด2
เสียดาย
คน
4 บาทครับผม
ครับผม
เป็นไงคะวันนี้คำถามค่อนข้างยากนะคะ สนุกไหมคะมากาลิเลโอ
สนุกค่ะ
สนุก เหรอคะแหม
สนุกทำไมเห็นไม่ก็ยิ้มเลย
ผู้ใหญ่คิดไม่ตกนะคะว่าเอ๊ะผ่านกับเปลือกไข่นี่มันได้ยังไงนะคะ
ครับ เป็นไปได้
ก็เป็นความรู้รอบตัวกลับบ้านไปวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากครับ
ค่ะ
แล้วจะอยู่ลุ้นกับเพื่อนที่เขาจะเข้าไปชิงรถยนต์ไหมครับ ก็ได้นะครับเรายินดีที่จะให้อยู่ด้วยกันเพื่อที่จะลุ้นสำหรับ
ได้ค่ะ
The Genius ของเรา
ครับ
ค่ะตอนนี้เรามารอลุ้น The Genius นะคะว่าจะพิชิตรถยนต์โตโยต้าได้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเจอครับ
นี่กองเชียร์จากสุรศักดิ์มนตรีกรี๊ดอย่างกับกินยามานะคะ
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ได้ข้าวคนละห่อครับลั่นเลยเสียง
อ๋อเหรอคะ
เอาละครับช่วงนี้
ตอนนี้จะได้ทอง
เป็นช่วงที่จะให้เดอะชีเนียของเราทั้งสอง จับรางวัลนะครับมอบทองคำคนละ1
ครับ
บาทแจกให้กับผู้ชมทางบ้านคนละ1 บาท2 ท่านครับผม
บริษัทไทยกุลิโคจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กุลิโกะ กุลิโกะป๊อกกี้สำหรับทุกคนในครอบครัว ผู้ผลิตและจำหน่ายมันฝรั่งกรอบตราปอมเม่ ปอมเม่ลูกเล่นใหม่ของความอร่อย โฟมล้างหน้าไบโอนิกแอคเน่ไร้สิวผิวนุ่มสวย ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารปลาซากุระซากุระคาโรฟิลรักน้ำรักปลารักซากุระ
ได้หรือยังครับอ้าว
ขึ้นมาแล้ว
อุตส่าห์โปรยนะคะ น้องโน้ตก็หยิบข้างล่างเฉย
เชิญคุณ
แอมค่ะ
ชื่อครับ
อ่านก่อนครับ
คุณพิมพ์สิริวัฒนาพงษากุล
จังหวัด
กรุงเทพค่ะ
ครับผม
โชว์เลยครับโชว์
ฟันทองไป1 บาทแล้วนะฮะ
คุณโน้ตครับ
คุณสมศักดิ์มานกิจจังหวัด น่านค่ะ
ครับ
น่าน
ตั้งเหนือค่ะทองอีก1 บาทเนอะ
ทั้งสองท่านนี่ก็ได้ทองคำไปคนละ1
ครับ
บาทนะคะ
คอยอยู่ที่บ้านนะครับรายการกาลิเลโอเราเนี่ยจะติดต่อคุณไปเอง
แจกทองถึงบ้านเลยครับผม
เอาล่ะคราวนี้จะต้องแจกรถให้ผู้เข้าแข่งขันแล้วนะคะ
ครับผม
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาละ
เอาเลยเหรอ
เราไม่แจกง่ายๆค่ะ ต้องมีเกมอีกนะคะ จากผู้สนับสนุนต่อไปนี้ค่ะ